สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาย อ้อยมาแล้ว ชาแนล เช้านี้มีเมนูนำเสนอ เราจะมาผัดวุ้นเส้น ใส่บาตรกันพี่น้อง มารอดูรอชม ว่าวันนี้ยายอ้อยจะทำออกมาได้หน้าตา น่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวกระเทียมให้หอม ดูกระเทียมให้หอม เดี๋ยวหมู เดี๋ยวหมูกรอบอยู่ไหนนึงพี่น้องใส่เข้าไป ตอกไข่ใส่แล้วก็ผัดไข่ให้เป็นตัว พอผัดไข่ แล้วก็เอากระหล่ำลงไปผัด เส้นก็แข็งพี่น้องเลย เอ้า โอ้ย ถึงครัวเราสะอาดนะคะเราสามารถเก็บคืนมาใส่กระทะได้ <laughs> ถ้าเราไม่มั่นใจว่าพื้นในครัวเราสะอาดเราอย่าไปเก็บมาใส่นะคะพี่น้อง จะหลีไปลงโกน เราก็จะปรุงแล้วจ้ะ เราก็จะปรุงแล้วจ้ะ มีอะไรบ้าง มีน้ำมันหอย อูมามินิดหน่อย ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะหน่อย เพราะว่าแทนอูมามิ แล้วก็ ฟุ้งฟิ้ง ซอส เร่งไฟขึ้น แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ดูมาจาก YouTube นะพี่น้อง เป๊ะเป๊ะ เฮ้ยอันนี้มันเส้นหมี่หรือวุ้นเส้นวะเนี่ย นะพี่น้อง อ่ะ มันไม่ใช่วุ้นเส้นเหรอ
เนี่ย
ใช่วุ้นเส้นไหม
อย่าง
ใช่นี่หว่าใช่หรือไม่ใช่
มาต้มก่อนเอาไปผัดเลย
เอากระแช่น้ำอยู่อีปลึก
โอ้ไม่ได้ต้องต้มก่อน
โอ้โห เออก็จะทำให้ดู มันเป็นเส้นยี่ห้อดี เหนียว นุ่มพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องแมว ผัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็ตัด เราไม่มีกุ้ยช่าย ไม่มีต้นหอม เราก็ใส่ ต้นหอมผักชี หน้าตาน่ากินบ่ ปิดไฟ โอเคเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราก็ได้ ผัดวุ้นเส้นใส่กระหล่ำ ไว้เตรียมใส่บาตรอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ